อีกหนึ่งคนนะคะที่หลายๆคนยกให้เป็น MVP ของชาวด้อมเลยก็คือพี่อั๋นโอกิค่ะ ที่ก็เรียกว่าเจ้าตัวเนี่ยเข้าสู่วงการ PK ได้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว ตอนนี้เลเวลนะคะก็ up มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ บอกเลยนะคะว่าพอมาไลฟ์มา PK กับหลายๆคนทีไรเนี่ยแฟนๆก็แห่กดเข้ามาดูกันยกใหญ่ และหลายๆคนก็ขอสมัครเข้ามาเป็นแฟนคลับของเจ้าตัวนะคะ เพราะว่าด้วยความน่ารักความเป็นธรรมชาติ และก็การเป็นสายเปย์ของพี่อั๋นเนี่ยแหละค่ะ ล่าสุดมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของอั๋นโอกิมาฝากคุณผู้ชมนะคะ กับโมเมนต์นี้เลยที่เจ้าตัวได้เจอกับดาราสาวชาวเกาหลีใต้ที่ชื่อฮันโบรึมค่ะ ซึ่งอีกฝ่ายเนี่ยกดเข้ามาขอ PK กับพี่อั๋นด้วยหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าพี่อั๋นของเราเนี่ยไม่ได้รับ ซึ่งพอรับ PK แล้วเจ้าตัวก็รู้สึกคุ้นๆหน้าแหละ แฟนๆก็บอกค่ะว่าคนนี้นางเอกซีรีส์เกาหลีนะ ซึ่งพอเจ้าตัวรู้นะคะว่าอีกฝ่ายเป็นนักแสดงก็รู้สึกอึ้งอยู่เหมือนกัน และก็ยิ่งอึ้งหนักขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าฮันโบรึมเนี่ยอายุ 37 ปีแล้วคุณผู้ชม บอกเลยค่ะว่าเจ้าตัวเนี่ยหน้าเด็กมากๆเลยนะคะ ซึ่งพี่อั๋นโอกิเนี่ยก็อยากจะเรียกว่าหนูนาแต่ว่าอีกฝ่ายเนี่ยบอกว่าไม่ให้เรียกค่ะ ซึ่งถ้าใครได้ติดตามนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคู่นี้เนี่ยเขาก็จะมีการไลฟ์แล้วก็ PK ด้วยกันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับของพี่อั๋นอยู่เนี่ยก็สามารถติดตามกันได้ โดยแฟนๆได้เห็นโมเมนต์เจอกันครั้งแรกของคู่นี้แล้วเนี่ยก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยค่ะ บางคนเนี่ยก็บอกเลยว่าคุ้นหน้าคนนี้มากๆ เป็นนักแสดงจากเรื่องนั้นเรื่องนี้ใช่ไหม ถ้าคนดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยฮันโบรึมตอนยิ้มนี่จำได้เลย ดังมากในเกาหลี ในไทยก็ดังนะ ถ้าคนดูซีรีส์จริงๆ บางคนก็เข้ามาชมในความสวยของเธอเลยนะคะว่าอายุเยอะแล้วแต่ความน่ารักไม่เคยเปลี่ยนไป เอาเป็นว่าโมเมนต์ของคู่นี้นะคะ เจอกันครั้งแรกจะน่ารักขนาดไหนตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้แล้วผมไปอยู่ที่ไหนมาวะทุกคนผมไม่รู้จักเขา
너무 고마 워.
สบายแล้ว เขาเข้ามาเล่นตั้งนานผมก็ไม่รู้จักว่า <laughs> ใครวะทุกคน
자
เออเดี๋ยวนะอืม นี่
예, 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 예.
โอ้ ฮัมโบ
It's me.
ฮัมโบลึม ฮันโบลึม
HanBoreum.
ฮันโบลึม
태국 억만장. What? Yeah? Really?
ฮันโบ ฮันโบโอ้
억 만장 자래. 오.
คะแนนเขาเยอะมากเลยอ่ะหนึ่งกว่าทุกคน
어? 네.
โอ้ยูสามอา one two three อืมเดี๋ยวนะ คุณอายุเท่าไหร่ครับ
오, 13개가 엄청 늘었어. 저분이 태국에서 엄청 부자신가 봐.
와.
살이에요?
몇 살이에요?
30
아, 지금 내 나이 물어보는데 어떡하지?
7 3 7 อ๋อ 20
너. 이거 어떻게 나이 말해줘야 돼?
คุณอายุ 27
당신은 27세입니다.
No, no, no.
<laughs>
No.
No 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 no.
No.